นี่ไปไหน
แก๊งใช่ไหม
เอ็กเมาแล้วเหรอ
อ่ะมึงจะไปทำงานไหมฮะ
อะไรนะ
เอ็ก
เดี๋ยวค่อยคุยได้ไหม
เอ้าไอสัตว์
เดี๋ยวพี่จะแต่แต่
คือเฮียอะไร เดี๋ยวค่อยคุยคือเฮียอะไร
แต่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 พี่จะไปอ่ะพี่พี่พี่ก็จบโลแล้วเอาของให้ผมด้วยดิพี่อยากได้ของ
ขอไม้ขอไม้ขอไม้
พวกมึงเฮียเกินพวกมึงเฮียเกิน
เฮียขอไม้
ปืนพี่ขอปืน
ไม้ขอไม้
พวกมึงเฮียเกินไปแล้วเพียงผมขอลดแล้วกันงั้นอ่ะ
เออเออรถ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 
มึงสามตัวมึงใหญ่เฮียมาผมมาเองพี่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรพี่เธอพี่เธอใจเย็น
โอเค
ขอลดแล้วกันงั้นอ่ะ
ไม่แต่ขอไม้นะ
ไม่น่ามีละ
ไม่มีไม้เล่นอ่ะขอไม้นะ
ผมก็รักพี่นะแต่แต่ขอแต่ขอปืนกับซื้อเบ็ดได้ไหม
นามนามสกุลพวกมึงนี่ชื่อชื่อหวังไหมเนี่ยนามสกุลหวังไหมเนี่ย
กูหวังเอาของเองเนี่ย
ยังไงพี่ตีจะทำป่ะวันนี้พี่จะทำไหม
เราไปเองพี่พูดเราไปเองจะคิดเราไป
พี่อ่านรายการไหม
โอ้โหวันนี้พี่อารมณ์ดาวจัดเลยวะ
เฮ้ย
พี่ขอปรึกษาหน่อยดิ
อะไรปรึกษาอะไรอีกปรึกษาอะไรอีกจากอีอย่างอีกเนาะ
ไปเลยครับพี่ใหญ่เนาะ
อารมณ์ดาวเหรอ
ปวดหัวทุกวัน
จากอีอย่าง
ไปเจออะไรมาไปเจออะไรมาหรือไปโดนอะไรมา
มันเจ็บตรงนี้อ่ะเจ็บตรงนี้
เดี๋ยวดรอปแล้วไงเดี๋ยวดรอปแล้ว
แป๊บนึงครับผมไม่ต่อลำโพง
ตรงนี้อ่ะตรงนี้อ่ะตรงเนี้ยเจ็บตรงเนี้ยเจ็บตรงเนี้ย
มันจากอีอย่างอีกโอ้ย
เจ็บตรงเนี้ยเจ็บตรงเนี้ย
พูดว่าดาวได้ไงวะ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
พี่เข้าใจใช่ปะว่าพี่ว่าพี่เวลาพี่ดาวอ่ะมันจะไม่ค่อยหนักใช่ปะพี่พี่เข้าใจอยู่ใช่ปะพี่เข้าใจนะฮะเข้าใจดีนะ
ใช่มันหนักตอนผ่อนนี่แหละไอ้เหี้ย
โอเค
เข้าใจกูดูมาเยอะ TikTok ที่มึงจะมาเอามาเล่าอ่ะ
ก็นั่นแหละเจอมาเยอะแหละนั่นแหละเออดาวไม่ค่อยหนักหรอกแต่ไปเจอตอนผ่อนนี่แหละ
ตอนผ่อนนี่เปิดไปเหี้ยเปิดยอดมาเหี้ยแทบช็อกไอ้สัสเหมือนเสียเงินดาวฟรีอ่ะพี่พี่ตีเอ้ยจะเป็นอะไรขนาดนั้นมันจักไอ้อย่างอีกเนาะ
ตรงนี้น่าจะเป็นจริงไว้แจ็ค
จริงพี่น่าจะเป็นจริง
เอาก็โดนนะครับพี่ตัว
เป็นไรวะ
มึงอะเป็นอะไร
เอ้ามึงก็เป็นอะไร
ก็บอกให้เลิกได้แล้วไอการไปตีหม้อเชียงรายเนี่ยพอแล้ว
เมียจับได้
วันยงวันยุทธพอแล้ว
ในในใน
อ๋อ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย มันไปนั่นได้ไงเนี่ย
ก็พี่เล่นไม่ตอบใครเลยอ่ะพี่เล่นนั่งเงียบอยู่คนเดียว
เดี๋ยวค่อยคุยหลังลีก็ได้
แจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับแจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับ
หลังลีหลังลี
ผมมีสองคนนะพี่
อืม
คืออะไรวะ
ผมมีสองคนที่ผมเลือกไว้แล้วน่าจะแบบสาวดีด้วยน่าจะน่ารักด้วยพี่
ใคร
ตีชอบเหรอ
ไม่ใช่เอาเรื่องอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์
เบิ่มเบิ่มไหมล่ะพี่อยากได้เบิ่มเบิ่มไหมล่ะ มันจากอีก
ทำไม่ไหวมันทำไม่ไหวมันแบบ
ทำไม่ลงเนาะ
กระทบกระเทือน
ทำไปทืบ
เออ
คนเดียวงั้นนะ
กระทบกระเทือน นี่แหละเดี๋ยวกูหานี่ให้เนี่ยกูมึงลองพิจารณาเรื่องที่กูเจอ
เอาดีๆพี่เวอร์ปะอันเนี้ย
เรื่องอะไรที่มัน
โอเวอร์ เจอ เอ็น ที อาร์ อันที่ที่แล้วไงพี่
ไม่ใช่
รอน เธออยากได้ยินเสียงฉันใช่ไหมล่ะ
มีแต่เรื่องมีแต่เรื่องปวดหัว
รอนวิสลีย์ ฉันชื่อรอนวิสลีย์เธออยากได้ยินเสียงฉันใช่ไหมล่ะ
โอ้ยไม่พร้อมกัน ไม่พร้อมกันนะดูดิ
อะไรวะ
เหี้ยอะไรวะเมื่อกี้
เอ็กมึงปกติยังเนี่ยเสียงลำโพงอะไรของมึงอะเอ็ก
เอ็กเอ็กเป็นไรเอ็ก
ต้องต้องออก
โทษพี่โทษโทษโทษเมื่อกี้เผลอเปิดไมค์
นายเกมใช่ไหมล่ะพวก ฉันเข้าใจนายนะ ถ้านายเกมอ่ะนายก็พูดกันตรงๆ
พี่ก็อยู่เนี่ย
ถ้านายเกมอ่ะนายก็ค่อยค่อยๆพูดนะ
ใช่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 
วงเนี่ย
นายเกมใช่ไหมล่ะ ฮะ ฉันช่วยได้นะ นายก็ขอโอกาสเขาอีกครั้งครั้งหนึ่งสิ
มึงเป็นอะไรเนี่ยแจ็คไอ้สัตว์
เอ้า
เกมเฮียอะไร
เอาก็พี่เจ็บ
ไอ้เกมไอ้เหี้ย
แล้วพี่เป็นจ้างอีกอย่างอีก
เออมึงรอฟังก่อนไอ้สัตว์
นายเกมใช่ไหมล่ะ
ไม่เกี่ยวกับเกมเลย
มันเขาเครียดเรื่องนั้นแหละ
จะหงุดหงิดอะกูอะ
ไอ้ ไอ้เสื้อนั่นแหละเสื้อที่มันน่าแก่อะนั่นแหละเรื่องนั่นแหละ
อืม จริง
ใช่ปะ
ใช่เหรอพี่ยังไม่เห็นเลยนะแบบ
เบอร์เบอรี่ ชาลีฟเก็บไว้ ใส่ได้
เหตุด่วนเหตุร้ายต้องแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
ไอ้จุกไปไหนไอ้จุกไปไหนไอ้จุกไอ้จุกดีเบอร์เบอรี่อย่างเดียวเลยไอ้จุกอะ
ใช่เหรอ มันไป มัน
ไอ้จุกไปไหนก็ไปอยู่ประจวบแล้วดิ
เอาเหรอ
อันนี้ อันนี้ อันนี้เฮี้ยมากพี่ผมบอกเลยว่าอันนี้ อันนี้แบบ
เขาออกเดินทางแต่ตีห้าห้าสิบอ่ะ
อันนี้ทุทุเรศแบบทุเรศเลยอ่ะ คือแบบ
หิวไงมันยังยัง
ไอ้เฮี้ย
หิวไงหิวหิว
อย่างที่บอกมันข้าวใหม่ปลามันไง
ไม่พี่
น้ำมันน้ำมันล้นเอาน้ำลงอ่างอ่ะมันก็เลยต้อง
ไม่ใช่
พ่นอ่าง
บ่อ
ไอ้เหี้ยพอแบบตังค์หมดคนช่วยก็เยอะแยะไอ้เหี้ยพออย่างงี้บอกไม่มีตังค์แล้วพอไม่มีตังค์ทำไงอีกทำเหมือนเดิมที่อย่างงี้มีตังค์ไปไอ้สัตว์ ทุเรศแทนที่จะรอแบบเงินดงเงินเดือนตัวเองออกแล้วค่อยไป
มันไม่เสียเยอะไงมันไม่ได้เสียเยอะไงแจ็คมันก็เสียสองลำร้อยสี่ร้อยแล้วข้าวก็แม่เขาก็เลี้ยง กูผิดอะไร กูผิดอะไร
เหมือนไม่โตขึ้นอ่ะพี่ที่พูดไปเหมือนไม่เคยโตขึ้นเลยอ่ะ
ไอจุกเหรอพี่
กูผิดอีกไอ้เหี้ยกูไปก็ไม่เสียสักบาทกูก็อยู่บ้านเขาเอาตรงปะกูเสียไปถึงพันอะอะแล้วกูไปอะ
เอาตรงๆเอาตรงๆเอาตรงๆเอาตรงกูกูเสียไม่เกินพันอ่ะเอาตรงที่กูไปอ่ะไม่เกินพัน
ไอ้เหี้ยกูเสียค่ารถไอ้สัตว์ไม่ได้ไปเลยมึงก็มั่ว
ใครเขาเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอสัตว์
cover อะ cover เป็นจุก
หาไอ้พูดเขาด่ากูไอ้เหี้ย
ก็สมควรโดนด่าอยู่นะพี่อันเนี้ย
ออกอย่างไวอ่ะเมื่อวานพี่เล่นเกมไก่เนิร์ดไก่เซิร์ฟใช่ปะ
ใช่เหรอ
เข้ามาเปิดประตูเข้ามาไอ้เนิร์ดกูไปแล้วนะ
โอ้โห
กูดูเวลากูดูเวลาตีห้าห้าสิบไอ้สัตว์
มันไปแบบรถคันแรกเลยนะน่ะ
พี่เด๋พี่เด๋
เออ
ไปแล้วพี่
รถตู้คันแรกอ่ะ
ตีห้าป่ะ
รถเที่ยวแรกเลย
เอสเคอ่ะไออาร์เธอร์บอกดิว่าผู้หญิงเขาโพสต์ว่าอะไรฮะ
พี่ตีเรามาอ่านให้ฟังพี่ตี
อ่า
พี่เราแป๊บนึง
ผู้หญิงโพสต์ให้ด้วยเหรอ
คือแฟนแฟนเขาโพสต์ว่า เรื่องนี้ทุกคนรู้แชทรู้แต่กูไม่รู้อีจุกมาหาแบบไม่บอกอยู่ดีๆผมมาหน้าบ้านตกใจมากมาแบบเฮ้ยได้ไงพูดเป็นคำเดียวเลยมาได้ไงอึ้งมากอยู่ดีๆก็มาหาถึงบ้านเลยไม่ใช่เลยนะน้ำยังไม่อาบห้องน้ำยังไม่เก็บหัวฟูชุดป้าป้าอย่าหาทำอีกเด้อ
อ๋ออ๋ออ๋อผู้หญิงกันเหรอ
ใช่เมียเขาบอกว่าอีจุกมาได้ไงเขาบอกเงี้ย
มันเก็บอารมณ์ไม่อยู่เหรอพี่ไอ้เหี้ยจุกนี่มันแบบมันเก็บไม่อยู่เหรอ
ไอ้ เซิร์ฟบอกมันเดินเดินหำตั้งทั้งบ้าน
ใช่เห็นไหมพี่แจ๊คบอกแล้วเดินเป็นเอเลี่ยนเลยอ่ะ
เหมือนหมาเหมือนหมาเหมือนไอติมไหมเนี่ย
ไม่พี่มันก็ยังไม่ใช่ฤดูติดสัตว์นะพี่ทำไมมันติดแล้วล่ะไอ้เหี้ยเนี่ย
เหี้ยอย่างเหี้ยเลย
มัน ไอไอตัวนี้ไอตัวนี้ไม่อยู่ไม่อยู่ตามฤดูอยู่ตามอารมณ์ ไม่อยู่ตามฤดูนึกจะอยากก็อยาก